วันนี้ที่ศูนย์เรียนรู้โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพร พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี พร้อมด้วยพลเอก เฉลิมชัย สิทธิสาท องคมนตรี ร่วมประชุมติดตามการดำเนินงาน โครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพรตามแนวพระราชดำริ โดยรับฟังแนวทางการบริหารจัดการน้ำ การบริหารจัดการพื้นที่และการเกษตร จากหน่วยงานที่ร่วมดำเนินงานสนองพระราชดำริ โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะอันเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงาน จากนั้นไปยังประตูระบายน้ำราชประชานุเคราะห์ 3 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพรตามแนวพระราชดำริ เกิดขึ้นจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อขุดคลองหัววัง พนังตัก ที่ค้างอยู่ 1,460 เมตร ให้แล้วเสร็จภายใน 1 เดือน ในการป้องกันอุทกภัย โดยพระราชทานทุนทรัพย์จากมูลนิธิชัยพัฒนา และมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ใช้ก่อสร้างประตูระบายน้ำจำนวน 3 แห่ง ส่งผลให้สามารถระบายน้ำได้ก่อนพายุลินดาจะเข้าเพียง 1 วัน ทำให้ชาวชุมพรรอดพ้นจากอุทกภัยนับแต่นั้นเป็นต้นมา ในช่วงบ่าย องคมนตรีไปยังโครงการอาคารอัดน้ำบ้านคลองหินดำ พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอสวีจังหวัดชุมพร เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2553 โดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.และกรมชลประทาน ร่วมกันก่อสร้างจนแล้วเสร็จเมื่อปี 2559 สามารถส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคให้กับประชาชน ในตำบลเขาค่ายอำเภอสวี และบริเวณใกล้เคียงจำนวน 245 ครัวเรือน และพื้นที่การเกษตรในฤดูฝนจำนวน 700 ไร่ และฤดูแล้ง 300 ไร่ ได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี นอกจากนี้ในอนาคตจะมีการจัดหาแหล่งน้ำต้นทุนเพิ่มเติมให้กับโครงการดังกล่าว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้น้ำให้ทั่วถึงทุกครัวเรือนและมีประโยชน์สูงสุด